ถ้าคุณเป็นนักวิ่ง คนรักสุขภาพที่รักใน Data แบบผม อาจจะมีนาฬิกานะครับ แต่ไม่ชอบใส่นอน คุณอาจจะสนใจแหวนตัวนี้ครับ Ultrahuman Ring Air ผมได้ใส่แหวนตัวนี้นะครับ มันเป็นเวลาเกือบ 2 เดือนละ แล้วผมก็ได้ตกผลึกแล้วว่า ผมควรหาเวลานอนให้กับตัวเองบ้าง และที่สำคัญเนี่ย movement ระหว่างวันนี่สำคัญมาก เราไม่ควรจะนั่งนานๆ เดินบ้างก็ได้นะ ไม่ต้องขยันทำงานขนาดนั้น เอาละครับ คุณจะได้อะไรจากแหวนนี้บ้างนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยคือ sleep score แหวนตัวนี้นะครับจะ track การนอนของคุณว่าคุณหลับใน stage ไหนบ้าง เป็นเวลาเท่าไหร่ มันก็มีความคล้ายคลึงกับนาฬิกามากๆ ฉะนั้นถ้าคุณใส่นาฬิกานอนแล้วเนี่ย Data ตรงนี้มันอาจจะ overlap กันนะครับสำหรับผมเนี่ยในแต่ละเช้าเนี่ยผมตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่ผมเปิดดูเนี่ยก็คือแอป แล้วก็จะประเมินว่าความรู้สึกหลังตื่นกับสกอร์ที่มันให้มาเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เราพร้อมสำหรับการ train ในวันนี้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งส่วนใหญ่อะผมพร้อมตลอดผมบอกเลย คือไม่ว่าจะนอนน้อยมานอนมากอะแต่ผมพร้อมไง ข้อที่ 2 recovery score มันจะบอกว่าเราพักดีไหม เป็นสิ่งที่ดูควบคู่กับ sleep score นะฮะ แต่ recovery score มันจะมี metrics เยอะมากที่ประกอบเข้าด้วยกัน มารวมคำนวณเป็นสกอร์เหล่านั้น น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละสกอร์มันหมายถึงอะไร เราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อพัฒนาสกอร์เหล่านั้น ให้ดียิ่งขึ้น 3. Movement Index ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพนักงานที่ขยันขนาดไหน อยากอยู่หน้าคอมพิมพ์งานให้เสร็จขนาดไหน แต่ต้องเดินบ้างเว้ย ต้องออกไปนู่นไปนี่บ้างทุกวันนี้ผมเดินทุก 5 นาทีอะบอกเลย งานแทบไม่ได้ทำแหวนตัวนี้นะครับจะช่วย track movement track การเคลื่อนไหว ระหว่างวันของคุณ ถ้าใครเป็นคนที่นับแคลอรี่นะ ตัวแอปเนี่ยมันบอก calories out ด้วย ทั้ง 3 ข้อที่พูดไปนั้น เอาจริงๆ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือ notification แอปตัวนี้นะครับจะช่วยเตือนเราว่าเราควรนอนช่วงไหนในวันนี้ based on data ที่มันเก็บไปในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของเรานะครับ หรือถ้าวันนั้นคุณนั่งนานเกินไปวันนี้คือแทบไม่เคลื่อนไหวเลยอะแอปมันก็จะเด้งเตือนว่า เอ้ย วันนี้สกอร์คุณน้อยนะ คุณเคลื่อนไหวหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งผมอะไม่ค่อยโดนหรอก เพราะว่าจริงๆอะผมงานไม่ทำเคลื่อนไหวอย่างเดียว อันนี้ก็หยอกนะหยอกหยอกหยอก หรือถ้าคุณเป็นสายกินกาแฟเนี่ยติดคาเฟอีนมากๆ แอปตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยบอกด้วยว่า เฮ้ย วันนี้ช่วงนี้ เฮ้ย กินเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนได้นะ หรือว่าบางช่วงกินได้ แต่กินอะไรที่มีคาเฟอีนเบาๆ เออ มันก็จะช่วยเตือนเรานะ คือทุกวันนี้นอกจากเมีย ก็มีแหวนตัวนี้แหละ ที่ช่วยควบคุมพฤติกรรมของผมอะสรุปง่ายๆเลยนะครับ มันเป็นตัวช่วยเล็กๆ ตัวหนึ่งที่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบใน Data ใช้ประโยชน์จากมันเพื่อรักษา well-being ของตัวเองเนี่ย Ultrahuman Ring Air เนี่ย ผมว่าก็จะเป็น gadget ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะ สำหรับผมเนี่ยผมจะบอกว่าชอบมันมากๆคือผมสำเนียกได้ถึงการที่ผมจะต้องปรับพฤติกรรม แม้แต่การกินระหว่างวัน กินก่อนนอน โดยเฉพาะช่วงเย็นเนี่ยเพื่อให้นอนได้ดีขึ้น หรือแม้แต่การเล่นโทรศัพท์ การใช้สายตาก่อนนอนเนี่ยซึ่งแหวนมันก็ช่วยบอกเว้ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมอะคนที่แบบว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอะทำตามมันเว้ยแล้วผมก็คิดว่ามันช่วยจริงๆและผมก็พยายามนำ Data ที่มันให้มาปรับใช้ทำตาม ทุกวันนี้ผมก็ดีขึ้นจากที่จริงๆก็ดีอยู่แล้วนะ ทั้งหมดนี้เนี่ยยังไม่พูดถึงน้ำหนักแหวนที่เบา สีที่สวยและมีให้เลือกเยอะ แล้วชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้นานเลยทีเดียว จะบอกว่าไม่ต้องสนใจที่เขาเคลมเลย เพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาคุณใส่แล้วคุณติดใจใน Data คุณจะใส่มันทั้งวัน แล้วคุณจะเป็นแบบผมที่ชาร์จมันแค่ 2 ครั้งต่อวัน ในระหว่างที่อาบน้ำแต่งตัวอะไรเงี้ยแค่นั้นก็เอาอยู่แล้ว 2 ครั้งต่อวัน ส่วนราคาเนี่ยเป็นเรื่องของนามธรรมเป็นเรื่องของตัวเลข ฉะนั้น พิจารณาเอาเองนะครับ